โอเคครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามีในเว็บ aw8 กันนะทุกคนก็ห่างหายกันไปนานสำหรับเว็บ3เว็บที่เราจะเล่นกันในช่องนี้นะทุกคนก็ห่างหายไปนานเลยนะทุกคนในวันนี้จัดหนักๆให้เลยแล้วกันนะครับมีกำไรมานะครับผมจัดแม่งเลยแล้วกันขอสวิตช์โบนันซ่ากับ ไวเวสโก 2เกมแล้วกันคลิปนี้ทุกคนทุน 20,000 จัดเกมละหมื่นไปเลยเจอกันในเกมครับผมไปครับก็ถ้าใครติดตามช่อง 69x2 นะทุกคนก็จะรู้นะครับว่าวัน 2-3 วันนี้ผมมีกำไรนะทุกคนนะก็ เอามาต่อที่โบนันซ่ากันบ้างทุกคนไปปั้นมาจาก PG ปั้นมาจากโจ๊กเกอร์นะครับก็มาลงโบนันซ่านะครับไม่แวะไม่ได้จริงๆนะเกมนี้นะเดี๋ยวเรามาโหลดสักครู่หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผมโอเคเข้ามาหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสวิตโบนันซ่านะครับ มาครับผมวันนี้ขอหนักๆเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกเกมหนึ่งด้วยนะครับคือเกม Wild West Go นะทุกคนเว็บนี้สามารถซื้อ 10,000 ได้แล้วก็ข้ามไปที่ เนี่ยมันซื้อปรับตรงนี้ได้ก็จะได้ซื้อหลายราคาได้นะทุกคนนะวันนี้จะซื้อ 10,000 บาทนะครับทุกคนก็จะจัด2เกมแล้วก็เดี๋ยวไป Wild West Go นะครับให้เกมแล้วเปิด เกมไหนมีกำไรก็เลิกเกมนั้นก่อนนะฮะ <laughs> โอเคครับโบนันซ่าขอให้ได้ไม่เอาโดนเดี๋ยวรอเสียงมันสักครู่นะครับอยากให้มันมีเสียงเลยลุ้นแบบกระทึกฮึกโฮมหน่อย เดี๋ยวเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ย พูดถูกปะเนี่ยโฮมอะไรวะโครม อ่ะไปครับ มาโบนันซ่าไม้หมื่นนี่ไม่ได้ซื้อแบบนานมากแล้วอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไปซื้อราคาหลายหมื่น <laughs> เปิดแรกมาอยู่ครับผมแล้วมีองุ่นกับกล้วยอ่ะเพิ่มรอบมาหรือเปล่าเพิ่มรอบมาเลยตั้งแต่เปิดแรก200กว่าบาทและคูณ11ครับผม 2,900 เปิดแรกก็สวยงาม มีเพิ่มรอบนี่อุ่นใจขึ้นเยอะนะทุกคน เม็ดฟ้าได้อยู่แตงโมต้องมาแล้วแตงโมไม่มา เม็ดฟ้าไม่ได้ เดี๋ยวนะได้เปิดเดียวเหรอคูณ10ไม่ได้ ได้เปิดเดียวไม่เอานะลูกนะไหลฟรีจนหมดอย่างนี้ไม่เอานะ ลูกพีชมีคูณอยู่ โอเคครับ80 บาทคูณเยอะอีกแล้ว คูณ19 1,500ทุกคน ได้คืนมาก่อน 4,900 นะครับผมไม้หมื่นนะยังไม่กำไรยังไม่ดีใจครับผม องุ่นต้องมาโอเคองุ่นล่ะ องุ่นมาแล้วมีคูณอยู่ โอเคครับมีคูณอยู่100กว่าบาท คูณ19 2,185มาเรื่อยๆอย่างนี้น่าจะได้แค่คืนทุนครับทุกคนกำไรไม่น่ามีนะครับเหลือ6รอบอยู่นะ กล้วย องุ่น มีไหมลูกพีชอุ้ยมีคูณ16เม็ดฟ้าโอเคครับสวยครับ300กว่าบาทเปิดนี้มี 3,000 4,000 แล้ว มีคูณ 4,000 5,000 อยู่นะทุกคน โบไป 6,000 เลยครับผมโอ้ยมาแล้วนึกว่าจะได้แค่เงินทุนโบนัสซ่ากำไรเลยว่ะเปิดแรกโบเข้าไปครับผม 14,000 นะ ซื้อ10,000กำไรไป 4,000 แล้วเม็ดฟ้ามีคูณ10โอเคสวยอยู่กล้วยไม่ได้ ได้ 1,500 อยู่ทุกคน 15,000 แล้วนะครับผม โอเครอบเยอะมันดีอย่างนี้แหละนะครับอันนี้โชคดีเฉยเว้ย อ่ะเหลือ4เปิด ฮึบสวยมีคูณเยอะมากองุ่นกล้วยต้องมา กล้วยมาอุ้ยคูณอย่างเยอะแตงโมต้องมีไม่มีเหรอ145 บาทคูณไป41โบะ 5,900 20,000แล้วทุกคน กำไรเท่าตัว เฮ้ยวันนี้มันมาจังวะ วันนี้มันมาจังวะ ลูกพีชไม่ได้โอเคพอละแค่นี้ผมก็พอใจแล้วทุกคนตอนนี้คือสบายใจแล้วทุกคนไปซื้ออีกไม้หนึ่งก็ถอน ก็ถอนได้อยู่แหละถ้ามันกำไรนะ โอเคครับผมกำไรมา 11,995 บาทเลยนะครับถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับซื้อทีแรกก็ โอ้ยโล่งอกครับทุกคนอย่างน้อยก็มากำไรแต่ว่ายอด turn ยังไม่ถึงต้องไปซื้ออีก10,000ถึงจะยอด turn ถึงนะทุกคนแล้วแต่เว็บนะครับบางเว็บก็ไม่ถึงนะต้องไป ดูกติกาของเว็บเขาก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราย้ายเกมผมไป Wild West Go แล้วกันนะครับไม้ละหมื่น ขอละอย่าโดนไปครับผมโอเคครับก็มาอยู่กับ Wild West Go นะทุกคนมันโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะทุกคน มาแล้ว Wild West Go นะครับ ล่าสุดเล่นไว้ที่ราคา 4,800 นะทุกคนวันนี้บอกแล้วนะผมจะจัดไม้ละหมื่นนะครับ2เกมนะรอบที่แล้วเราได้โบนันซ่ามากำไร 11,000 กว่าบาทนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอบนี้สินะครับจัดต่อที่ 10,000 บาท Wild West Go กำไรหรือไม่กำไรก็ไม้เดียวพอแล้วนะทุกคนผมจะไม่ต่อนะครับ ผมจะไม่ต่อ <laughs> สัญญา <laughs> ไปครับผม วันนี้ก็หนักๆ2เกมแล้วทุกคนเอากำไรมาจากที่เราไปปั้นกันมาทุกคนจากเกมหมุนธรรมดานะฮะก็มาซื้อ free spin กันอย่างนี้แหละนะครับผมก็เล่นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแหละนะฮะ อ่ะจัดไปน้อง8รอบนี้ขอเงินเยอะๆรอบแรกก็ไม่มีวายเลยขอเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย แต่จริงๆนะ Wild West Go ไม่ควรเล่นราคานี้เว้ยผมควรเล่นราคาที่มันถูกๆแล้วมันเล่นหลายๆรอบอะทุกคน นะเพราะเล่นใส่ไม้เดียวจบอะมันน่ากลัวเว้ยเพราะว่าถ้าวายไม่โผล่เลยในรอบเนี้ยอย่างเงี้ย คืออะไรเนี่ย จะหมดตูดเพิ่มรอบมาแล้ว3เม็ดลูก3เม็ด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 ลูก3เม็ด3เม็ดได้8รอบนะขอ3เม็ดเธอขอเธอ ไม่ให้2เม็ดก็โอเค แต่ว่ายังมีไวแค่ตัวเดียวเลยอันนี้รอบนี้ยังไงก็เกลือทุกคนถ้าเกลือไวเวสโกคือแบบได้คืนแบบน้อยมากทุกคน ไม่มีทางที่จะได้คืนแบบครึ่งๆเลยนะถ้ามันเกลือ ถ้ามันจะไม่มีวายอย่างเงี้ย ข้ามไป เนี่ย1,000 กว่าบาท เกลือจัดซื้อ10,000ได้1,000 กว่าบาท เหลืออีก2รอบเองวายไม่ลงเลยฮะโอเคมึงลงช่องเดียวกันทำไมเนี่ย ปืนซองปืนไม่ติดคูณด้วย25 บาท สุดท้ายโอ้วายมารอบนี้อีก เซ็งเลยทุกคนนะครับ ขาดทุนเกินไปอย่างนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เอาเศษๆตรงนี้ที่มันมีเล่นก่อนนะทุกคน เหลือประมาณ 2,000 ซื้อ 2,000 ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ซื้อ 2,000 ไปครับผม กดไปเลย ซื้อ 2,000 นี่แหละ เหลืออีก20,000ทุนเรากำไรมา10,000มาโดนไอ้เกมนี่นะ ขอคืนหน่อย10,000ได้ปะ2,000 บาทเนี่ยคืน10,000ได้ไหมไวแน่นๆหนึ่งตัวมาก่อนโบ๊ะเข้าไปไม่มีเพิ่มรอบโอเคไม่เป็นไร ขอไวก่อนไม่เอาเพิ่มรอบถ้าเพิ่มรอบมาไวจะโผล่ยากความรู้สึกผมนะ ขอไวก่อนครับเหลืออีก5รอบไวขออีกก่อนสวยคูณ5ด้วยเพิ่มรอบมาเลยก็ได้นะ <laughs> คูณ5ถือว่าดีนานๆทีมันจะออกเนี่ยติดในอำเภอทุกคนคูณ5คูณ2เลย nice โบ๊ะเข้าไป525 บาทไม่เป็นไรครับผมขอไวช่อง2ก่อนอุ้ยในอำเภอเต็มเลยแต่ว่าไม่มีช่อง2เอาแต่เพิ่มรอบมาหายเลยทีนี้ขอเพิ่มรอบแล้วขอเพิ่มรอบเลย ขอเพิ่มรอบเลย ขอเพิ่มรอบเลยครับ เพิ่มรอบไม่มาจริงดิไม่มาจริงดิตัวเดียวลูก อย่างไรก็ โผล่ให้หน่อยก็ได้รอบสุดท้ายอดแดกไปครับผม ไม่มีเพิ่มรอบให้พอวายมาดีๆไม่มีเพิ่มรอบให้กูเหรอ เพิ่มมา ไม่เพิ่มโอ้ดูวายดีครับทุกคนมันเริ่มจะแน่นแล้วอะ ขาดทุนไปอีก900 บาทซื้อราคาไหนได้เนี่ย 1,200ได้อยู่มั้ง ไปครับอย่าให้มันต่ำกว่า 20,000 ครับเราจะเอา 20,000 เก็บไว้ก่อน โอ้โหโบนันซ่ากำไรมาเจอไวเวสโกกูขาดทุน ปั้นไวเวสโกก่อนครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว9 ทีทุกคน2เกมเองนะเนี่ยซื้อรวดๆก็ยังขาดทุนอีกเหรอเอ้ยก็ยังนานอีกเหรอเนี่ย โอเค2คูณ2มาก่อน คูณ3มาด้วยโอเคครับ ถือว่าได้ลุ้นอยู่โอเคครับคูณ2มาช่องนี้อีก ช่องนี้ขอบ้างช่อง3ขอบ้างไม่มีช่อง3ก็ยากนะ มันต้องติดกัน3ช่องเว้ย ลง เพิ่มรอบมาก็ได้เพิ่มรอบมาก็ได้ โอ้ไม่มีเพิ่มรอบ ไม่มีเพิ่มรอบขอไวก็ไม่ได้ไม่ให้อะไรกูเลย โอเคไม่ได้อะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพิ่มรอบละลูก <laughs> 2รอบสุดท้ายวายมาอย่างดีแรกๆแต่หลังๆนี่คือมันไม่โผล่อะไรเลยทุกคนเพิ่มรอบก็ไม่มาให้ลุ้น สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายเพิ่มรอบ เพิ่มรอบก็ ไม่มา big win อันนี้อยู่ ก็ขาดทุนอีกแล้ว ซื้อ600 บาทอีกรอบหนึ่งโอ้โหโบนันซ่ามันดีกว่าปะเนี่ย วันนี้โบนันซ่ามาไว้ทุกคน ไวเวสโกไม่มานะครับนะ จริงๆมันก็มาน่าจะมาแหละแต่ว่าผมกำไรมา10,000แล้วผมไม่ยอมเลิกทุกคนยังไงผมต้องทำ turn ตอนนี้ turn ผมถึงแล้วและทุน 20,000 เนี่ย กูใส่โบนันซ่าให้หมดเลยแล้วรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้ขอพักก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอาเป็นวันหลังเลยแล้วกัน ถ้าหัวร้อนก็วันนี้แหละ <laughs> มีเงินอยู่ในเว็บยังไงก็ต้องต่อผมเนี่ยเป็นโรคมันเป็นโรค โอเควายมาแน่นแล้วทุกคนแต่ซื้อมา600 บาทขอเน้นๆก็ได้ อย่างน้อยก็เงินเหมือนกันนะครับผมยังไงมันก็คือเงิน เมกา242 บาท ขอเพิ่มรอบมาก่อนได้ไหมสบายใจก่อนตอนนี้วายอย่างแน่นแล้วขอเพิ่มรอบ ขอเพิ่มรอบเตอร์น้อง big win อีก mega อีก200 บาท รอบจะหมดอีกแล้ว วันนี้เพิ่มรอบปล่อยยากจัง ปล่อยเพิ่มรอบยากมากเลยครับทุกคนรอบสุดท้าย คาวบอยโอ้เพิ่มรอบไม่มาจริงครับทุกคนโอ๊ตแดกไปแต่กำไรอยู่200 บาท คลิปนี้11 นาทีอีกแล้วผมแม่งมีแต่คลิปยาวๆช่วงนี้ก็นะดูกันจนจบก็ดีใจด้วย ซื้อ1,200เลยแล้วกันนะทุกคนไปครับ ขอให้ดูจนจบแล้วกันนะจะได้ลุ้นเหมือนผมนี่แหละนะผมอยากให้ดู feeling ในการลุ้นมากกว่าทุกคนนะไม่ใช่ไปดูตอนแตกอย่างเดียวนะครับอยากให้ดู feeling ตอนนี้แบบ มันเป็นยังไงนะมันเข้ายังไงมันได้เงินยังไงอะไรอย่างนี้จะได้ทำความรู้จักกับเกมไปด้วยนะทุกคนนะ อ่ะเพิ่มรอบมาก่อนเลยนะได้วาย1ตัวผมตั้งแต่รอบแรกอย่างนี้ ขอให้วายโผล่แล้วกันหลังจากเนี้ยพอเพิ่มรอบมีนะครับวายไม่ค่อยมาไอ้เกมหาเนี่ย มันจะวายตัวเดียวยันจบเกมหรือเปล่า นะ <laughs> ฮะ เนี่ยสภาพนี้ใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆ ปึ๊บโอเค2ตัว ข้ามไปเลยนะ ผมซื้อมา1,200นี่หว่าไอเวนข้ามทำไมวะเนี่ยเหลือ6รอบ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนยังไงมันขาดทุนแล้วถ้าดูสภาพนี้วายไม่โผล่แล้วหลายรอบอย่างนี้แล้ววายยังไม่โผล่ก็ตามนั้นทุกคนนะขาดทุนแน่นอน นะครับ ผมไม่ลุ้นละนะผมจะปิดคลิปแล้วเพราะว่าหัวร้อนเดี๋ยวผมกดต่อนะครับไม่เอาละ สุดท้าย โอเคครับคลิป <laughs> นี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับไปกำไรอยู่โบนันซ่าแล้วมาขาดทุนที่ไอไวเวสโกนะทุกคนพอแล้วนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยยิ่งดีนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you.